สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการทดสอบตัวการนับ ขวดน้ำนะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้นะครับจะ จำลองมีขวดน้ำทั้งหมด 12 ขวดนะครับ ซึ่งจะเป็น1แพ็คนะครับที่อยู่ใน แพ็ค ในการใช้ tool ของ CS60 นะครับ เราจะ ใช้ tool ในเรื่องของ counting นะครับ แล้วก็ไปที่ shape นะครับ ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะลาก pattern ของ ตัวอย่างนะครับว่า เราจะให้ตัวไหนเป็นต้นแบบของการนับนะครับ ตรงนี้ผมอ้างอิงขวดใดขวดหนึ่งของในเฟรมภาพนะครับ แล้วเราก็จะกดไปที่ teach pattern นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรา teach pattern แล้วนะครับ เราก็ลากตัว counter shape นะครับ count shape เนี่ยให้ครอบคลุมเรื่องของ จำนวนขวดน้ำนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะลาก เผื่อเอาไว้นะครับ เผื่อเอาไว้ในกรณีอย่างเช่นเซนเซอร์ trigger ช้าหรือ แพ็คขวดน้ำนะครับ มันย่อเข้ามานะครับ เสร็จแล้วให้เรามาตั้งที่ accept threshold นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 85% นะครับผม และ ตัวเขานะครับก็คือ ในกรณี minimum นะครับ เราก็จะตั้งไว้ที่ 12 ขวดนะครับ แล้วก็ maximum ไปที่ 12 ขวด นั่นหมายความว่าเราจะ fix ว่าจำนวนขวดน้ำเนี่ยต้องมีครบ 12 ขวดเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เขา shape แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการทดสอบดูนะครับผม รูปที่2นะครับ ตัวนี้ที่มัน fail นะครับ ก็คือขวดน้ำตรงบริเวณนี้หายไปครับ จากนั้นรูปที่ 3 ก็คือขวดตรงชุดตรงกลางนะครับ หายไปนะครับ จะนับได้ 11 ตอนนี้ก็สมบูรณ์นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการที่จะ confirm เรื่องของ locate หมายถึง image ของภาพนะครับ สามารถที่จะ confirm ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะใช้เป็น locate shape นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าในลักษณะที่ไม่เหมือนกับ locate shape เนี่ย ก็ จะให้ กล้องเนี่ยเช็คเป็น reject ไปเลยนะครับ เราก็ไปที่ teach pattern นะครับ เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ลากไปที่ locate shape ครับ ให้ครอบเส้นสีน้ำเงินนะครับผม ครับ ตอนนี้คือต้องเหมือน 100%นะครับ ก็จะได้ pattern นี้ออกมานะครับ ส่วนตัว accept threshold ตัวนี้เราก็เลื่อนไปสักประมาณเนี่ยครับ พอเริ่มน่ามากกว่า 80% ก็จะเริ่ม fail นะครับ ซึ่งตอนนี้ pattern เนี่ยจะอยู่ที่ 75% น่าจะเหมาะสมครับ จากนั้นเราก็ลอง trigger ดูนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่โอเคนะครับ เพราะว่าตัวขวดตรงนี้หายไป 1 ขวดนะครับ แต่มันอ่านได้ 77% นะครับ ตัวนี้ 80% นะครับ ตัวนี้ 85% นะครับ 86 นะครับ เพราะนั้นเราก็อาจจะเลื่อนตรงนี้มาอยู่ที่ 85% ครับ ในลักษณะนี้ก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของการ confirm ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะไม่เหมือน pattern เท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วก็อาจจะไม่เหมาะสมในการใช้นะครับ เราจะใช้เป็นที่ counter shape เป็นหลักนะครับ ตัวนี้ locate shape เราก็ ลบทิ้งไปได้นะครับ ซึ่งมันไม่เหมาะ ครับ นี่คือ จำลอง โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะใช้เลนส์ เป็นเลนส์ standard 8 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ความสูงระหว่างจากหน้าเลนส์จนถึงตัว ฝาขวดนะครับ อยู่ที่ 75 เซนติเมตรนะครับ ไม่มี light external lighting นะครับ แล้วก็ lighting เนี่ยใช้เป็นแสงสีขาวครับ